เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มักจะถูกวิจารณ์ติติงรูปร่างเสมอสำหรับใหม่ดาวิกา นักแสดงนางเอกสาวพันล้านโดยก่อนหน้านี้เธอก็ถูกกล่าวหาว่าคลั่งผอมส่วนอีกด้านแฟนๆ ก็เป็นห่วงสุขภาพและสภาพจิตใจของเธอมากๆ หลังโดนโจมตีอยู่บ่อยๆ แต่แฟนๆ ก็สบายใจขึ้นเมื่อใหม่ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่า ใหม่แค่รู้สึกว่ามีคอมเมนต์เยอะ เราไม่อยากรู้สึกว่าให้ค่าเขาขนาดที่เรามาเกลียดร่างกายตัวเอง เหมือนเราต้องมาปกปิดร่างกายตัวเอง เพราะเราไม่ชอบตัวเองแล้ว เพราะคนอื่นไม่ชอบไม่ว่าจะผอมหรือจะอ้วน อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาทำให้เราต้องเกลียดร่างกายของเราเลย ใหม่ว่าทุกคน perfect ในแบบของตัวเอง อีกทั้งก่อนหน้านี้ ใหม่ก็ได้เผยว่าเธออยากเพิ่มน้ำหนักขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้สบายใจ ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นนี้ว่า ตนพยายามที่จะเคารพความคิดคนอื่น พยายามทำในสิ่งที่คนต้องการพยายามทำให้ทุกคนพอใจในตัวเธอมากที่สุด จึงคิดว่าอยากเพิ่มน้ำหนัก จริงๆก็เพิ่มมาตลอด แต่ก็จะเพิ่มต่อไปและได้บอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเธอกินข้าวทุกมื้อ อิ่มมากๆกินจนท้องแตกเพื่อให้ตัวใหญ่ขึ้น ล่าสุดใหม่ดาวิกาโพสต์ภาพตนเองลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว เผยให้เห็นรูปร่างปัจจุบันของเธอที่ดูเหมือนมีน้ำมีนวลมากขึ้น พร้อมอัปเดตน้ำหนักล่าสุดในใต้โพสต์ของเธอว่า นอนอ น้ำหนักขึ้นมา ห้า โล ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจมากมาย อาทิมีแต่คำว่าสวยเต็มไปหมด แต่ยังไงก็รักนะ ปังมากแต่แบบไหนก็สวย กำลังสวยมากกบกระดาวิกลับมาแล้ววอวอคนดีคนเดิม ยังไงก็ยังสวยตาแตกอยู่ค่ะ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นสวยหวานมากค่ะ แบบไหนก็สวยงับ